วันนี้เราจะมาทำหน่อไม้ผัดไข่นะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนครับผม ให้เขาสีเหลืองๆก่อน นะฮะ ง่ายๆครับ หน่อไม้ผัดไข่ ต่อไปแล้วก็ใส่ไข่ไปครับผม นี่กินประมาณสองมื้อนะครับผมเราใส่ไข่3 ฟองเลยนะ ค่อยๆกระจายกระจายออกไปนะฮะ ต่อไปนะครับเราจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ผงปรุงรส1ช้อนชา ชูรส1ช้อนชา น้ำตาลประมาณ2นะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับจะเป็นฝาเขียวหรือว่า ตาเด็กสมบูรณ์ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับไม่มีสูตรตายตัวนะ ต่อไปครับ หน่อไม้ใส่ไปเลยครับผม หน่อไม้ต้มแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราผัดไปได้สักครู่หนึ่งก่อนนะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ พริก จินดาที่เราซอยไปครับจะเป็นเขียวแดงก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผม ต่อไปครับใส่ พริกไทยโรยนิดนึงครับผม นะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับผมง่ายๆครับแค่นี้หน่อไม้ผัดไข่นะฮะ ทานได้ทุกเพศทุกวัย โอเคครับเสร็จแล้ว